พี่ซี
ว่าไงคะ
Happy New Year ล่วงหน้า
เฮ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยเอาใจเก่งรู้ใจด้วยอ่ะ
ของแจนอะ
อันนี้อยากได้ของแพงชัวร์ๆตามไปก่อนนะ ว่าแต่จันซื้ออะไรให้พี่หรอแกะ
แกะเลยพี่แกะเลย
แกะเลยเหรอ มันคือที่หนีบผมใช่ไหม
ทำไมพี่รู้อ่ะ
ที่พี่บอกว่าพี่อยากได้อ่ะ
ก็เขาใส่ใจไงก็ถึงรู้ว่าพี่อยากได้อ่ะ
น่ารักจ ริงๆเลยอ่ะ แจนมันเหมาะกับกาลเทศะมากเพราะอะไรรู้เปล่า วันนี้ที่พี่จะไปงานอ่ะเขาเอา reference ผมตรงแล้วเพิ่งส่งมาเมื่อกี้แล้วพี่ใดมางมๆเนี่ย
อ้าวเหรองั้นพี่แกะให้เสร็จก่อนพี่แกะให้เสร็จก่อนแล้วพี่จะได้รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าโอเคโอเคโอเค
อยากได้มากเลยโอ้ยขอบคุณนะจ๊ะ
งั้นลุยเลยพี่ถ้าพี่ต้องไปผมตรงใช่ป่ะเดี๋ยวจะทำให้
เออว่ามันเป็นแบบไร้สาย แล้วนี่ชาร์จแบตมาแล้วเหรอ
อ้าวเจนจะไปใช้ได้ไงแต่เจนคิดว่าอาจจะมีมากับเครื่องก็ได้แต่ไม่ได้แกะก่อนอะ
Dyson Corrale ไปไหนดิ
โอเค
โอ้ยนี่ใช้มาก่อนพี่ปะเนี่ยฮะ
ใช้มาก่อนอะไรห่อของขวัญนี่แกะดีๆโอ้ยพี่ตีเออมา เดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะใช้ได้แล้วตรงไหน
เฮ้ย เปิดปุ๊บรีดได้เลยเหรอ
ว้าว
สวยอ่ะ
เอาไปรีวิวได้นะแต่ไม่ว่า
เดี๋ยวก็คงต้องรีวิวแล้วล่ะถ้าพูดมาขนาดนี้เดี๋ยวมันจะเอา
เคยไหมคะ รีบก็รีบ โอ้โหทำผมเสร็จผิดทรงอีกกำลังจะไปงาน วันนี้นะคะซีมีตัวที่จะเป็น gadget แบบว่าตอบโจทย์เรื่องความ beauty ของตัวเองได้นะคะเพิ่งได้มาเป็นของขวัญปีใหม่เลยทีเดียวนะคะน้องแจนให้มาค่ะนี่ Dyson Corrale ในตัวนี้มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นผู้ช่วยของซีได้หรือเปล่า ยืมมารีวิวก่อนนะ Beauty Gadget ได้ง่ายสุดแล้วค่ะ ไม่ได้ต้องรีวิวอะไรซับซ้อนเลยค่ะ หยิบขึ้นมาใช้งานได้ง่ายขนาดไหน แค่นั้นแหละตอบโจทย์สิละ กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ หลังจากนั้นก็จะมีแบตเตอรี่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิความร้อนให้เลือก สาม ระดับด้วยกันค่ะ กดบวก บวก บวกขึ้นไปจาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ สองร้อยสิบ องศาค่ะ เลือกความร้อนให้เหมาะกับทรงผมที่คุณต้องการเลยนะนี่ผมตรงปกติซีจะใช้แค่ประมาณเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาค่ะ ทำผมลอนนิดนึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงสองร้อยสิบ โอเคอยู่ นี่เก๋ตรงนี้จอแสดงผลเขาเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ด้วยนะ แสดงทั้งระดับแบตเตอรี่สถานะการชาร์จ ระบบควบคุมอุณหภูมิกดเลือกได้เลยค่ะ ฮะยกขึ้นมาแล้วไม่ต้องเสียบปลั๊กแบบนี้จะใช้งานได้นานแค่ไหนหรอ เวลาในการเสียบชาร์จ เจ็ดสิบ นาทีจะใช้งานได้ สามสิบ นาทีค่ะการชาร์จมีแบบมีสายหรือไร้สายก็ได้ ถ้าเกิดเป็นแบบไร้สายก็คือวางอยู่บนแท่นชาร์จแบบนี้ แต่ระหว่างที่ใช้งานอยู่อยากชาร์จแบบเอาสายมาเสียบที่ก้นก็ได้ เป็น magnet ค่ะ สายเป็นสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ไม่ต้องกลัวสายพังไม่ต้องกลัวสายงอค่ะ หมุนไม่ได้เลยใช้มือซ้ายใช้มือขวาเห็นไหม สบาย ตัวชาร์จเป็นแบบแม่เหล็ก จุ๊บปั๊บเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวติดกันเลย แล้วจะพกไปต่างประเทศสะดวกไหมกดเดี๋ยวนี้เยอะเหลือเกิน ใครบอกว่าโหมดเครื่องบินมีแต่อยู่ในสมาร์ทโฟนจ้ะมีอยู่ในเครื่องหนีบผมด้วยดูนี่เก๋มากคือเราสามารถใช้งานได้ตามมาตรฐานการบินที่ใช้อยู่บนเครื่องบินได้เลยค่ะตัวนี้ฉลุยผ่านได้เอางี้เดี๋ยวซีทำให้ดูนะแบบผมตรงอ่ะคือก็หนีบง่ายมากค่ะตอนนี้ซี unplug สายเรียบร้อยนะคะไม่มีสายก็ไม่เกะกะค่ะสบายๆหนีบผมตรงให้ดูนะ ไม่มีสายเกะกะก็ดีอะชอบสะดวก เปลี่ยนทรงผมต้องใช้ความร้อนสูงนิดนึง แหมแน่นอนเนาะถ้าเป็น Dyson เรื่องนวัตกรรมต้องมาอันดับหนึ่งเลยค่ะตัวนี้นะคะเขามีเทคโนโลยีสุดล้ำที่ชื่อว่า flexing plate ค่ะเป็นเทคโนโลยีของ Dyson โดยเฉพาะคืองี้เขาก็จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้มาจัดทรงผมในความร้อนที่น้อยลงเพราะฉะนั้นผมก็จะเสียน้อยลงนอกจากนี้ก็จะมีตัวเทคโนโลยี micro hinge plate ด้วยนะคะคือแบบนี้จะทำให้ความร้อนกับแรงกดอ่ะมันเหมาะสมกับตัวเส้นผมเราค่ะไม่แบบพยายามที่จะแบบรีบหนีบรีบตรงรีบกลับบ้านเกินเหตุปกติแล้วเนี่ยการหนีบผมนะคะตรงที่มันแบบกำที่หนาที่สุดตรงนี้มันจะใช้แบบความร้อนแล้วต้องใช้แรงกดสูงที่สุดทำให้ตรงขอบขอบตรงนี้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ทำให้เราต้องหนีบซ้ำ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 หลายทีผมก็เลยจะเสีย ผมก็จะอ่อนแอผมหักผมขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับ Dyson ตัวนี้นะโอเคเลยเพราะว่าตัว Dyson ตัวนี้เขามั่นใจเลยค่ะว่าเขาแม่นยำในการควบคุมความร้อนของตัวเครื่องมากๆค่ะทั้งความร้อนและแรงกดจะส่งทั่วถึงตัวเส้นผมของคุณทั้งหมดเนี่ยเป็นไง เส้นผมก็จะถูกหนีบแล้วก็ได้รับความร้อนเท่าเท่ากันค่ะมันก็จะไม่เสียหวีนิดนึงนะ ต้องยกให้เขาจริงๆอะค่ะ Dyson เขาทุ่มทุนสร้างมากเพราะว่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยก็ทุ่มทุนไปหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วค่ะเอานักวิทยาศาสตร์วิจัยเกี่ยวกับเส้นผมอย่างเดียวเนี่ยมาวิจัยเทคโนโลยีเพื่อใช้กับเราอยู่ในแลบวิทยาศาสตร์เส้นผมเลยนะมีแลบนี้ด้วยนะคะบนโลกเข้าใจป่าวว่าเขาวิจัยทั้งหมดเป็นสิบปีวิจัยตั้งแต่โครงสร้างผมเส้นผมมนุษย์ทุกอย่างเลยค่ะกว่าจะประดิษฐ์แบบเทคโนโลยีมาเนี่ย ลงรายละเอียดเนาะ แหมราคา Dyson ก็จะสูงหน่อยค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะแต่ส่วนตัวซีว่าคุ้มค่ะถ้าเกิดผมเรามันไม่เสียทุกอย่างคุ้มค่ะพร้อมจ่ายเอาเป็นว่าในตัวนี้นะได้ที่เรื่องของการพกพาไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ผมสวยความร้อนสม่ำเสมอผมไม่เสีย ผู้ชายที่กำลังหาซื้อของให้แฟนทั้งหลายค่ะตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบของคุณได้เลยค่ะโอ้ยผู้หญิงคนไหนได้ไป happy แน่นอนค่ะเอาไปใช้ให้ตัวเองสวยได้ทุกวันนะแบบเนี้ย happy ค่ะซีวดี